ยายจ่อยเอ้ย เอฟ ซี เอาขนมมาให้จ้า นะคะ คุณสุชาหรือคุณเอสยูชานะคะ Japlesaiha ก็ซื้อแอปเปิลแล้วก็ เอ่อผลไม้นะคะพี่น้องเนาะเขาเอิ่นยังว่าสาลีบ่ <laughs> นมนะคะ Japlesaiha ก็ร่วมบุญด้วยเป็นปลาแห้งนะคะ แล้วก็เอ่อมีแจ่วบองนะอ่ะยายจ่อย อ้าวยายจ่อยเอ้ยเอา
ไปฝากมาให้เนาะ
อ่าคุณสุชากับ Japlesaiha เด้อเอาไว้แต่อยู่แต่กินยายเอา
สาธุขอกุศลผลบุญส่วนนี้ให้ฮอดให้ถึงเพิ่นเด้อให้อายุแข็งแรงเด้อสาธุ
อืม สาธุสมพรปาก
อันเพิ่นอยู่ไส
ฮะ
เพิ่นอยู่ไส เพิ่นอยู่ไส
เพิ่นเป็น เอฟ ซี ล่ะเพิ่นมาอยู่ในช่อง YouTube มาเล่นนำอยู่ไลฟ์สด
อ๋อ สา
เออ
ธุ ให้ร่ำให้รวย ให้เจริญเจริญอายุมั่นยืน
จ้าสาธุสมพรปากค่ะนะมาดู
เพิ่นก็ให้อายุมั่นยืนให้อยู่ดีมีแรงเด้อล่ะเด้อ
จ้า สมพรปากค่ะยายจ่อยสาธุ
ตายบุญ
ข่อยก็เอาอันปลาแห้งมาให้คือกันกับแจ่วบองอันไปเฮ็ดกับข้าวกินเด้อ
อันกินอยู่
นั่นล่ะอันนั้นสิมีนมมีกับผลไม้มีแจ่วบองนั่นน่ะ
อืม อืม
กับปลาแห้งเอามาทอดมากิน
อืม ดีแล้ว
มาเที่ยนี้หมาคือหลายแท้
หมาไก่เกลี่ย
บ่
มาคุ้มกัน
อืม
หญ้าหญ้าหน้าบ้านเฮางัวบ่กินหรอก
โอ้หญ้าน่ะบ่
อืม
เออคันมีก็สินั่นล่ะตัดอยู่นั่นล่ะ
ก็บ่ให้พญาลาเกี่ยวให้มัน
อืม
พญาลา
อ่ะ
ไปเฮ็ดหยังซุมื้อ
ฮะ เขาก็อยู่เรือนน่ะไปสะดุ้งแหน่ไป เฮ็ดอันตัดไม้เผาถ่านเพิ่นแหน่แล้วแต่แล้วแต่มื้อบางเทื่อเราไปยกสะดุ้ง
อืม อืม
เอาไปแล้วเด้อยายจ่อยเด้ออยู่ดีมีแฮง
ไปละ อืม
อ่าอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะยายจ่อยไปแล้ว
สาธุ
สาธุไป
สมความมุ่งมา่ปรารถนา ผู้เพิ่นมาแต่เพิ่นได้กุศลผลบุญเขาห่มโพธิ์ศรีนำกัน
สา
หลายๆผู้หลายๆคนเบิดประเทศ
ธุ
เขาพระศรีอริยเมตไตร
สาธุไปเดินทางกลับแล้วนะคะ โมบุญน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
โอ้คันมันเฮ็ดตาได้ก็สิไคอยู่ดอกเพิ่นมันเฮ็ดบ่ได้
โอ้ยตอนนั้นมี เอฟ ซี จะทำตาให้ยายจ่อยแต่พอไปถามแล้วตาตายายจ่อยทำไม่ได้นะพี่น้อง
มันอันนั้น มันหลอนออกเทื่อนึงมันเป็น
รู้สึกว่าจะเป็นพี่หมุยหรือเปล่าตอนนั้น
มันเป็นเนื้อลำไย
อ่ายายจ่อยเลยบอกว่าทำไม่ได้นะก็เลยเสียเสียดายนะ
ไปหาหมอสองสามเทื่อเขาก็บ่เฮ็ดให้
อืมเขาบ่เฮ็ดให้ ถ้าทำให้ยายจ่อยก็คงจะเห็น
หมอใหญ่เขาเจ้า เขาเฮ็ดแต่ซุ่มใส่เลน
ดูตาได้ขออนุญาตดูตาเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
อืม
บ่ได้เล่นบ่
อืม ไปสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว
อืม เคยมี เอฟ ซี หลายท่านเหมือนกันจะทำตายายจ่อยนะคะนานแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่า
อืม
เอ่อหมอหมอพอพอไปถามหมอแล้วหมอบอกว่าทำไม่ได้นะคะก็เลยยายจ่อยเลยไม่ได้ทำตา
ไปหาหมอสองสามเทื่อ
ป่ะขออนุโมทนากับคุณสุชาเอสยูชานะคะ สาธุร่วมบุญกันด้วยพี่น้องเด้อมา
อืม